สวัสดีครับวันนี้เรา <laughs> เต้วแวนดิแวนแวนแวน ฮะ
ถ่ายรูปให้เราหน่อยดิ
ถ่ายรูปเหรอแป๊บนึงถ่ายคลิปอยู่
เออเอาไปถึงคืนนะ
ได้เลย
ถ่ายรูปให้เรารูปหนึ่งเราจะเอาเปลี่ยนรูปโปรเฟซ
นี่เป็นรูป สุดยอด
ลูกมันจะให้ลูกรักกันหน่อย
เฮ้ เดี๋ยว
ฮิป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 
เฮ้ เราก็ขี่เรื่อยๆนะน่า อยู่กับ <laughs> เราก็อยู่กับจักรยาน เก่าๆนะ
ไม่ได้ทำหน้าไม่ได้
ฮะ
ทำหน้าไปเลย
ทำหน้าไปเลยคันใหญ่คันใหญ่
นี่ครับนี่คือการวิ่งทริปครับ นี่คือการวิ่งทริปนะครับ ปั่นไปเที่ยวครับไปเที่ยวครับ
สุดยอดสุดยอด
นิกล็อกเกอร์ทีวีครับนิกล็อกเกอร์ทีวี เจอกันในคลิปครับ
นี่ นี่
เจอกันใน channel ครับนิกล็อกเกอร์ทีวี
featuring กับ Tiwter Rocker TV
ใช่ครับ
อาจจะลมแรงนิดนึง ข้างล่างก็จะเห็นเงาคนถือกล้อง กำลังขี่จักรยาน
เริ่มเดินทางครับ
โอ้
เริ่มเดินทาง4:30นะครับเริ่มเดินทาง
ตอนนี้ครับเริ่มเลย
ดูกันครับ ว่าภายในประมาณ1 ชั่วโมงครับ
ใช้เวลาไปเท่าไหร่
เราจะปั่นได้เท่าไหร่
แล้วก็เป็นน้ำหนักความเร็วตามกฎหมายนะฮะ <laughs> โอ้ยทำไมมันเหนื่อยง่ายอย่างวะเนี่ย ปกติขี่ไกลขนาดนี้ไม่เคยเหนื่อย โอ้ยลมแรง ลมแรงสัสๆเลยจังหวะ
เข้าเป้าสักหน่อย
นี่ ให้ติวเตอร์เข้ากล้องนะ จะบอกว่ารถนี้เบรกได้แค่ข้างขวาครับแต่ผมจะไม่เบรก ข้างหน้าสะพานเลย
เดี๋ยวค่อยจะมาถ่ายรูปที่เขื่อนนะ
อ๋อเอาของไปเก็บก่อนใช่ไหม
เอาไปก่อนนะ
ใช่ฮะ วันนี้เราจะไปฮาชา โฮมสเตย์กันนะฮะ
ใส่เกียร์เรียบร้อยขึ้นสะพานแล้ว
เอ้ย ทำไมต้องขึ้นเนินด้วย ทำไมรถคันนี้ไม่มีเกียร์ฮะ
วันนี้ว่าไงใส่แก้วไหม แก้วใส่แก้ว
เอาดิเอาดิสายแก้ว
มีแซดเลย
อาจจะมี
สนับสนุนโดยร้านใส่แก้ว
ก็จะมีคลิปมาอีกคลิปหนึ่งนะต่อจากคลิปนี้อ้อย ไม่แน่ก็ต่อไปเลยนะ นี่เรากำลังข้ามคลองละอฮะ อ้อย ไม่ลมมันแรงไงวะเนี่ย ไทยวิวครับ นะ ที่ผ่านมานี่คือวิวฮะ เขื่อนฮะ เราก็เข้าสู่บ้านปากคลองเกียวนะฮะ แล้วถามว่าจักรยานปกติที่ผมใช้เห็นอยู่ที่บ้านครับอันนี้คนละคันกัน ฮะ นี่ก็ลงเนินเลยเร็วเว้ย ลงเนินแล้ว ข้างหน้าจะเป็นวัดป่าคลองเกียวนะครับตรงทางโค้ง มานี่เหรอ ติดปีดมาติดปีดมา
เราทำรายการแบบว่า เมื่อเราไปพักโรงแรมมาไหม
เอาดิ ยังไงอะ นี่
ติดต่อกันไปอะ
คือแผนนะเราจะทำอะไรดีครับ
ทำไปดีพีไปเลยเหมือนเรามาเที่ยว
อ๋อ
เหมือนแบบในฮอร์โมนอะ
ก็ดีนะ
ก็เหมือนเราแบบมาพัก
ก็ บอกล่วงหน้าไว้ก่อนว่าเราจะมี อย่างนี้เกิดขึ้นมาครับ
เป็นการพักครับ
เราจะเริ่มที่
พัก
episode 0ก่อนนะ สโลแกนใหม่ NRK 0 ทุกอย่างเริ่มต้นด้วยที่เลข0เฮ้
เราจะไปพักกันที่โรงแรมครับเป็นรีสอร์ทครับ
รีสอร์ทอาชาโฮมสเตย์ที่พัก
อาชาโฮมสเตย์
บรรยากาศดีดี
แล้วเราก็จะมีกิจกรรมของทางช่องนี้แล้วก็ทีวีไปเรื่อยๆครับก็เป็นกิจกรรมต่างๆครับ
ก็จะมีกิจกรรมเรื่อยๆนะฮะ ส่วนของแจกนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง
ทำมาสคอตเลย มาสคอตรูปนี้ก็มี
นี่ ตอนนี้พยายาม จะทำเสื้ออยู่ แต่งบประมาณไม่มี
มีเสื้อได้ ต้องช่วยกันทำราคาเยอะๆนะครับจะได้มีเสื้อของนิกล็อกเกอร์
จะได้มีเงินเดือนของเขามั่ง นี่ครับเดี๋ยวขวาข้างหน้าครับอีก500 เมตร500 เมตรนี่คือถึงไหม
ไม่เอารู้เลยนิกไม่เอาเรื่องนี้
เราจะเข้าวัดใช่ไหมฮะ
เฮ้ยเขาวัดเลยเขาวัดเลย
เข้าวัดไหม
เขาวัดไม่คนเลย เลี้ยวเลยเลี้ยวเลย
เลี้ยวเลย เลี้ยวเลยก็จัดไปสิครับ
ตรงไปเลยครับตรงไปทางนี้ไม่ต้องเลี้ยว
เฮ้ยชิบหายแล้วรถไม่มีเบรกไอ้
มาแล้วมาแล้ว
รถไม่มีเบรก อ้าวอย่าเพิ่งตัดนะ เฮ้ยรถไม่มีเบรก ไอ้ไปก่อนเลยรถไม่เบรก ไอ้ไอ้ ไอ้ โอ้ยโอ้ยตามนั้นฮะ โอ้ย นี่ครับติวเขาจะโชว์ออฟโรด อ๋อ อ๋อ ไม่โชว์ออฟโรดเหรอ
เข้าข้างหลังเลยนะครับ
เข้าข้างหลัง
วันนี้จะเป็นวันแรกของเราและเป็น EP แรก
ครับ ใช่แล้ว
ที่ แล้วก็จะเป็นคลิปแรกด้วยที่เราจะมาถ่ายทำเป็นวันๆกันนะครับ
ใช่แล้วโอ้ย แล้วก่อนเลยพี่ไม่มีเบรก
ตรงมาเลย
อ้าวข้างหลังมาทางนี้ไม่ใช่เหรอ
เข้าข้างหลังเข้าข้างหลังเอาคลิปอยู่ข้างหลัง
อ๋อนั่นมันข้างหน้าไม่ใช่เหรอ
เออข้างหน้า
โอ้ย เจ็บก้น มันขี่ช้าๆครับเนื่องด้วย รถไม่มีเบรก นะครับ
ใครอยากติดต่อโฆษณาก็ติดต่อดิ
เออ
ทำเป็นโฆษณาอะไรปลาเราอะ
ก็ใครอยากจะโฆษณาอะไรเข้ามาติดต่อ
ทำมา
ผมได้นะฮะ เราจะทำโฆษณาให้ท่าน
7 นาทีแรกติดต่อก็พอ
ฟรี
ยาว
ถ้าฟรีมีคนเอาไหมเหอะ น้ำมอดอยู่ไหนอ่ะ นี่ก็จบคลิปไปแค่นี้ก่อนนะฮะ โอ้ย